สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้าเล็กนะคะ วันนี้น้าเล็กพามาชมการส่งออกของคอบร้าจีนะคะ ราคาครบชุดพร้อมใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก่อนที่จะไปชมอุปกรณ์นะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะ วันนี้ไปนีมารับสินค้าแต่เช้าเลยนะคะว่า วันนี้ เป็นออเดอร์ของรอบเมื่อวานตอนเย็นนะคะ สินค้าของเราเอ่อไม่ต่ำกว่า สองร้อย บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของรอบเมื่อวานเย็นนะคะ ที่พี่ไปรษณีย์มารับสินค้ากันนะคะ วันนี้นะคะขอบอกเลยนะคะ คันเล็กไม่ได้เลยนะคะ วันนี้พี่ไปรษณีย์นำรถคันใหญ่นะคะ มารับสินค้าของเราเลยนะ แน่ พี่เขาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะกำลัง ขนสินค้าขึ้นรถนะคะ มาด้วยกันสามคนเลยนะนี่นะคะ สินค้าของเราที่ส่งออกก็จะมี เป็นอุปกรณ์ตกปลานะคะจำพวกคันเบ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าไม้หาปลาบนบก แล้วก็หนังสติ๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางไม้หรือรางอลูมิเนียมนะคะ พี่ขาต้องการสินค้าราคาไหน จำพวกไหนนะคะ ใช้กับหานกหรือหาปลานะคะ สามารถทักมาหาน้าเล็กได้เลยนะคะ อันนี้นะคะออเดอร์ของเมื่อวานตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยบ้านนะพี่นะย้ำนะคะ ของเราทุกออเดอร์นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ แอบเห็นไหมจ๊ะพี่ไปรษณีย์กำลังนำสินค้าขึ้นรถกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูชุด คอบร้าจีนะคะว่าเราให้อะไรไปบ้างนะคะ อ่าตอนนี้เล็กก็มานั่งอยู่อ่าตรง หนังสติ๊ก Power X คอบร้าจีแล้วนะคะพี่ๆค่ะคอบร้าจีของเราเป็นหน้าไม้สองระบบนะคะพี่ค่ะได้ทั้งนกแล้วก็ทั้งปลานะคะ จบในกระบอกเดียวกันนะคะ ราคาครบชุดพร้อมใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุปกรณ์ได้อะไรบ้างไปชมกันค่ะ อย่างแรกนะคะท้ายนะคะจะเป็นพลาสติก ABS สีดำอย่างดีนะคะ ท้ายตัวนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะพี่นะนี่นี่แบบนี้นะคะ ดันเข้าง่ายๆแบบนี้นะคะ พี่ขาถ้าพี่จะพับพี่กระดันแบบเดิมนะคะ ตัวนี้สามารถพับได้นะรางจะเป็นรางโลหะนะคะ แล้วก็ส่วนโรลเลอร์ตัวนี้นะคะ เราจะมีให้ไป สี่ชุดกันเลยนะคะสี่ตัวแบบนี้นะคะ ตัวนี้ควบคุมได้สี่ทิศทางนะคะ พี่ขาตัวนี้นะ แล้วก็พร้อมลวดสลิงนะคะ ให้หนึ่งชุดนะคะ แล้วส่วนยางนะคะน้าเล็กจัดเต็มระบบให้แล้วนะคะ ในคอบร้าจีตัวนี้นะคะ ฝั่งละสี่เส้นนะคะแปดแรงดึงนะคะ พี่ไม่พอนะคะ เล็กยังแถมกันขาดไปให้อีกสองคู่นะคะพี่สองคู่แบบนี้เลยนะคะยางกันขาดนะคะอุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่เลยค่ะเลเซอร์นะคะเลเซอร์ตัวนี้นะคะเพิ่มความแม่นยำให้ลูกค้านะคะเลเซอร์ตัวนี้เราจะใช้ถ่านเม็ดกระดุมนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะตัวนี้เราแถมให้หนึ่งชุดนะคะสำหรับเลเซอร์เล็งเป้านะคะและเราจะมี กล้อง red dot นะคะให้ไปหนึ่งชุดเราจะใส่กล่องไปให้แบบนี้นะคะเลดเอ้ยกล้อง red dot ตัวนี้นะคะสามารถปรับ ระดับได้ ห้าทิศทางเอ้ยได้ห้าระดับนะคะพี่ขา red dot ตัวนี้จะมีแสงอยู่สองสีนะคะจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะสามารถปรับระดับได้ห้าระดับกันไปเลยนะคะอุปกรณ์ตัวต่อมาที่เล็กแถมให้อีกนะคะนี่เลยจ้ะ จะเป็นรอกกระปุกนะคะพร้อมสาย เอ็น นะคะสาย พี อี ตัวนี้นะคะให้ไปหนึ่งชุดนะคะสำหรับหาปลานะคะแล้วก็ที่จะขาดไปไม่ได้นะคะกับหาปลาหานกนะเล็กจะแถมลูกเหล็กนะคะขนาดแปดมิลนะคะให้สามสิบลูกแล้วก็จะเป็นลูกดอกนะคะตัวนี้ลูกดอกใช้สำหรับหาปลานะคะสามารถถอดหัวได้นะพี่นะ สามารถถอดหัวลูกดอกได้นะคะพี่ มันจะเป็นเงี้ยงแบบนี้นะ มันจะหมุนแล้วก็ถอดได้เลยนะคะแบบนี้นะคะราคาครบชุดพร้อมใช้งาน สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะและวันนี้นะคะเล็กมาเช็คสินค้าให้ <coughs> ให้พี่ ให้พี่จรันนะคะพี่จรันคนนี้นะคะเข้าไปดูใน YouTube นะคะแล้วก็ได้ทำการสั่งซื้อกับเล็กนะคะนี่นะคะตัวนี้เป็นลูกค้าทาง YouTube นะคะพี่ค่ะที่เห็นคลิปเล็กแล้วนะคะเห็นเห็นคลิปรีวิวของเล็กแล้วนะคะกับคอบร้าจีนะคะพี่เขาสนใจนะคะก็เลยโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเล็กนะคะก็เช้านี้นะคะเล็กก็มานำจัดส่งสินค้าแล้วก็มาเช็คสินค้าก่อนแพ็คลงกล่องให้พี่เขานะคะ ตัวรางตัวนี้นะคะสามารถโหลดลูกได้ทั้งหมด สามสิบถึงสามสิบห้า นัดนะคะพี่ขานี้นะคะ รางของเรานะคะโหลดลูกได้ สามสิบถึงสามสิบห้า นัดกันไปเลยนะคะ อ่าขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะสำหรับที่ที่ใส่ลูกเสร็จแล้วนะคะให้จับตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆปล่อยสปริงลงมานะคะอย่าดันให้สปริงเด้งนะคะเดี๋ยวตัวเนี้ยสปริงจะ พังง่ายนะพี่นะ นี่นะคะสำหรับชุดนี้นะคะจ่ายหน้าบ้าน จ่ายหน้าบ้านเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะน้าเล็กแถมอุปกรณ์ไปให้พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนอยากดูรีวิวนะคะสามารถเข้าไปดูใน YouTube ช่องของน้าเล็กค่ายแบ็คฟ็อกได้เลยนะคะ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มนะคะพี่สนใจสั่งซื้อโทรเข้ามาหาน้าเล็กได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักแชทของพี่เล็กฟิชชิ่งมาได้เลยนะคะน้าเล็กพร้อมรับออเดอร์และพร้อมจัดส่งสินค้าให้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะน้าเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะพันไปให้อย่างดีเลยนะคะ พี่ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบอกคอบร้าจีนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่เราก็จะพันให้แบบนี้เลยนะคะหนาๆจุกๆกันแบบนี้เลยนะคะ ป้องกันสินค้าแตกหักเสียหายนะคะ เราไม่กลัวเปลืองกันนะคะ พี่ๆค่ะสั่งสินค้ากับเล็กไว้ใจได้เลยนะคะ เล็กพันไปให้อย่างหนาเลยนะพี่นะ อ่าพันสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ยังนะคะยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะไปบรรจุลงกล่องกันนะคะ ของเราก็จะบรรจุลงกล่องแบบนี้นะคะ พี่ๆขานี่นะคะ ของเราจะบรรจุลงกล่อง ตอนไปรษณีย์มารับสินค้าของเรานะคะ สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นี่ นี่นะคะกล่องสินค้าของเรานะคะ
อะไรอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้
เสร็จสมบูรณ์นะคะกับการส่งออกคอบร้าจี สนใจสั่งซื้อโทรหาน้าเล็กได้เลยนะคะ